สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำปลาสายพันธุ์ไทยอีกชนิดหนึ่ง ชื่อปลาชะโอน หรือแถบภาคอีสานเรียกว่าปลาเสื่อม เป็นปลาที่มีลักษณะคล้ายกับปลาเนื้ออ่อนซึ่งจัดอยู่ในวงเดียวกัน ลักษณะการกินอาหาร กินพวกสิ่งมีชีวิตเล็กๆ เช่น กุ้ง ลูกปลาหรือแมลงต่างๆ ส่วนที่อยู่ในตู้นี้ผมให้เป็นเนื้อหมูสับชิ้นเล็กๆนะครับ เป็นปลาที่อยู่ตามแม่น้ำ นิยมทำมาทำเป็นอาหาร เช่นทอดกรอบปลาเค็มเป็นต้นนะครับ ชอบแอบซ่อนตามกิ่งไม้นะครับ ตอนที่ผมเอามาครั้งแรกเอามาลงตู้นี้ไม่ยอมกินอะไรเลยครับ ผ่านไปสัก 2-3 วัน ปาดเนื้อหมูให้กินแล้วค่อยกินนะครับ นิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงามเหมือนกันครับ โดยเฉพาะพวกมีสีเผือกครับ